รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมี แด่พระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามรับฟัง ในช่วงรายการธรรมะ 16 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกา ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็จะได้รับฟัง รายการธรรมะ 1 ชั่วโมง ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระพรชัย วรปัญโญเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ มาพบปะกับญาติโยมสาธุชน ในช่วงของวันธรรมสวนะนั่นก็คือเป็นวันพระ ที่เราบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ต่างก็ทำหน้าที่ของความเป็น พุทธศาสนิกชนที่ดี นั่นก็คือการเข้าทำบุญ เนื่องในวันธรรมสวนะหรือ ดังที่เรารู้จักกันก็คือวันพระนั่นเอง ในช่วง นี้ก็ถือว่าแถว บ้านเรา ในช่วงนี้ก็คือ เป็นช่วงงานของการเกี่ยวข้าว นะเป็นงานของการเกี่ยวข้าว ตามที่ดูแล้วก็ ญาติโยมก็ ให้ความดีอกดีใจที่มีข้าวให้เกี่ยวบางคนได้มากบางคนได้น้อย ก็แล้วแต่พื้นที่ของชาวนาของแต่ละคน บางคน10 ไร่ 20 ไร่ นั่นก็คือ เป็นวิถีชีวิตของชุมชนบ้านเรา เป็นอาชีพของการทำนา ที่เราจะต้อง สืบสานมรดกของ ปู่ย่าตายายของเรา ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน เราก็ได้ทำหน้าที่ของความ เป็นพุทธศาสนิกชนแล้ว เราก็ยังไม่ทิ้งหน้าที่ของความ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูบาอาจารย์ ก็ต้องกล่าวอบรมสั่งสอนลูกหลาน ให้เป็นคนดีอยู่กับสังคมได้ ฉะนั้นบางครั้งในบางทีที่เรา อบรมหรือให้การสั่งสอน ให้กับลูกหลาน ในทุกวันนี้ ไม่ใช่แต่เฉพาะ ความรู้อย่างเดียวก็ต้องมีคุณธรรมด้วย ซึ่งในสมัยปัจจุบัน เราถามว่าเราจะเอาความรู้คู่คุณธรรมหรือคุณธรรมนำความรู้ เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสำนวนในการพูด แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือ ถ้าความเป็นไปได้ก็คือควรที่จะเอาคุณธรรมขึ้นก่อน นะ คุณธรรมขึ้นก่อนแล้วก็ความรู้ตามมานะ คนเรา ก็ต้องมีทั้งสองอย่างนี่แหละ นะมีทั้งความรู้ก็คู่คุณธรรม เพราะว่าความรู้ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดี มีความรู้อย่างเดียวเหมือนที่เราพูดกันเข้าใจว่า ความรู้ทั่วหัวแต่เอาตัวไม่รอด นะคือเรื่องที่สำคัญ นั่นก็หมายความว่าอยู่กับคนอื่นเขาไม่ได้ รู้มากเกินไป คือถามอะไรรู้หมด นะแต่รู้เรื่องของตัวเองไม่รู้ นะนี่ก็คือสำคัญมาก เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่ามีความรู้แค่ไหน ในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือจบ อะไรมาก็ตาม แต่ถ้าจบมาแล้ว อยู่กับสังคมเขาไม่ได้มันก็ลำบาก เพราะว่าคนเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะเราอยู่กันแบบสังคมบ้านเมือง นะถ้าเราอยู่คนเดียวก็คงจะไปอยู่ป่า นะอยู่ป่าอยู่คนเดียวไม่มีใครมายุ่งเกี่ยว ในฐานะที่เราอยู่ในสังคมอยู่ในหมู่บ้าน ละแวกบ้านก็ต้องพบปะพูดคุยชาวบ้าน เพื่อนฝูง เราก็ต้องพูดคุยกัน นะต้องพูดคุยกันพบปะพูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบ มันเป็นเรื่องเป็นวิถีชีวิตที่เรา เคยพบกันมา และในวันนี้อาตมาภาพก็ อยากที่จะนำสาระธรรมะ ในหลักทางพระพุทธศาสนานำมาฝาก ว่าในเรื่องเดียวกับการ บุญที่เราทำ นะโดยเฉพาะ บางคนบางท่านบอกว่า บุญที่เราทำ กรรมที่เราสร้าง เมื่อนางสุภาษิตที่เขาพูดเอาไว้ว่า บุญที่ทำกรรมที่สร้างไม่ห่างหาย ติดใจกายเป็นสุขทุกสถาน ถึงตัวตายบุญไม่หายไปตามกาล คอยบันดาลความสุขทุกเวลา นั่นก็หมายความว่า บุญที่เราทำกรรมที่เราสร้าง มันก็อยู่ติดตัวของเราไปตลอด นะติดตัวของเราตั้งแต่เกิดจนตายเนาะญาติโยม นั้น เราจะเคยได้ยินว่าตอนที่เราเกิดมาเนี่ย เราก็ไม่ได้มีอะไรติดตัวมา ญาติโยมลองสังเกตดูแล้วกัน ตอนที่เกิดมาเราก็ไม่มีอะไรติดตัวมา แต่พอเราตายไปเขาก็ไม่ได้ให้มีอะไรติดตัวเราไปเช่นเดียวกัน นี่ก็คือเป็นปรัชญาธรรมที่ เห็นเป็นไปจากธรรมเลยว่า ตอนเรามาเราก็ไม่มี ตอนเราไปเราก็ไม่มีเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เมื่อเราเกิดมาแล้ว ก็ต้องดำรงอยู่ความเป็นวิถีชีวิตก็คือต้องต่อสู้ นะต้องต่อสู้ดำรงชีวิตของตนเองให้อยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นตนเองหรือ จะเป็นญาติพี่น้องก็ตาม ในที่นี้อาตมาภาพก็จะพูดถึง ในเรื่องของการ ทำบุญ ทำบุญแล้วก็มีการ กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล บางคนสงสัยว่ากรวดน้ำทำไม กรวดน้ำแล้วได้อะไร แล้วคนที่ตายจะได้รับไหม บางคนสงสัย อยากจะรู้ อาตมาภาพก็อยากที่จะมาปรารภ ฝาก บุญเป็นคำถาม ตอบแทนกับญาติโยมเผื่อบางคนบางท่านอาจจะยังสงสัยอยู่ แต่แท้ที่จริงก็คือการกรวดน้ำก็คือการตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำไว้แล้ว ให้แก่ผู้ล่วงลับไป นั่นก็คือพร้อมทั้งที่เรารินน้ำลง ในพื้นที่ภาชนะที่รองรับ บนที่ดินบ้าง หรือใต้โคนต้นไม้บ้างอย่างนี้เป็นต้น อาตมาภาพก็จะอยากจะพูดให้ญาติโยมได้เข้าใจสั้นๆนะ ให้โยมเข้าใจว่า ในประการที่หนึ่งก็คือการกรวดน้ำนั้นก็มีอยู่ด้วยกัน2วิธี นะ ก็เรียกว่ากรวดน้ำแบบเปียก กับกรวดน้ำแบบแห้ง นะกรวดน้ำแบบเปียกก็หมายความว่าก็คือเราใช้น้ำ นะ ใช้น้ำเป็นสื่อ รินน้ำลงไป แล้วก็พร้อมที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก็คือเรามีเตรียมภาชนะใส่แก้วใส่ชามใส่ ขวดอะไรก็แล้วแต่ญาติโยม นี่ก็เรียกว่ากรวดน้ำเปียกก็คือเอาน้ำเป็นสื่อ ในการที่จะกรวด ส่วนในประการที่สองก็เรียกว่ากรวดน้ำแห้ง กรวดน้ำแห้งในที่นี้ก็คือว่า เราไม่ได้ใช้น้ำ แต่เราใช้อะไรอ่ะ นั่นก็คือใช้นิ้ว10นิ้วของเรานี่แหละ นะ ใช้นิ้ว10นิ้วที่เรา พนมมือแล้วก็อธิษฐาน นะพนมมือแล้วก็อธิษฐาน แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ นี่ก็เรียกว่าการกรวดน้ำมีการกรวดน้ำแบบเปียกแล้วก็เปียกแบบแห้ง ในประการที่สองนั่นก็คือการอุทิศผลบุญ นะญาติโยม นะการอุทิศผลบุญ ในการอุทิศในที่นี้ก็มีด้วยกัน2ประการนะญาติโยม ประการแรกก็เรียกว่าอุทิศเฉพาะ นะ จำเพาะเจาะจง นั่นก็คือนั่นหมายความว่า ออกชื่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอาที่ล่วงลับไปแล้วนะญาติโยมเราอุทิศเฉพาะนี่ก็เรียกว่า จำเพาะเจาะจง นะจำเพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่ง นะที่ล่วงลับไปนี่ก็เรียกว่าทำบุญอุทิศ ในประการที่สองก็คือการ ทำบุญอุทิศ ที่ไม่เจาะจงนะญาติโยม ทำบุญอุทิศที่ไม่เจาะจง เราก็ได้แก่การกล่าวโดยรวมๆนะโดยรวมๆทั้งญาติธรรมเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย นี่ก็เรียกว่าไม่เจาะจงคนใดคนหนึ่ง นะ ในนี้ทั้งสองวิธีนะญาติโยมก็ถือว่าเป็น ใครแล้วแต่ความถนัดของญาติโยมบางคนอาจจะอุทิศ ทั้งที่เจาะจงด้วยและไม่เจาะจงด้วยทั้งสองวิธีก็ทำได้ด้วยกันทั้งนั้น ในประการที่3นั้นก็คือน้ำที่เรากรวดเนี่ย บางคน บางท่าน เห็นบอกว่ากรวดน้ำก็ เห็นว่าเอาน้ำอะไรมาก็ได้อย่างนั้น บางทีเราก็ต้อง ดูเช่นเดียวกันนะว่าน้ำที่เรานำมากรวดเนี่ย มันสะอาดหรือว่ามันสกปรก นะ มันเป็นน้ำสะอาดหรือเปล่าน้ำที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่น นะ เวลารินลงไปแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่น ก็คือไม่สกปรกนะพูดง่ายๆนะ นั่นคือน้ำก็สำคัญเช่นเดียวกัน ก็คงจะไม่มีใครเอาน้ำโคลนน้ำอะไรมากรวดก็คงจะไม่มีนะญาติโยม คงจะเป็นน้ำดื่ม น้ำขวดที่เรา ใช้รับประทานกัน โดยสักส่วนใหญ่ ในประการที่4ก็เขาบอกว่าน้ำก็ถือว่าเป็นสื่อ ดินก็ถือว่าเป็นพยาน ดินก็ถือว่าเป็นพยานฉะนั้น ในการกรวดน้ำไม่ใช่แต่อุทิศไปให้ผู้ตาย กินน้ำนะญาติโยมบางคนเข้าใจว่าโอ้กรวดน้ำเนี่ย กรวดน้ำไปแล้วเพื่อที่จะให้คนตายนะได้กินน้ำ แต่ที่จริงแล้วก็คือไม่ใช่นะญาติโยม แต่เป็นการใช้น้ำเป็นการสื่อหรือใช้แผ่นดินนะเป็นพยานให้รับรู้ในการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไม่ใช่ให้ผู้ตายได้กินน้ำ ฉะนั้นให้ญาติโยมได้เข้าใจด้วยในเรื่องของการ ทำไมบางคนว่าทำไมต้องใช้น้ำ ใช้อย่างอื่นไม่ได้หรืออย่างไร นะบางคนสงสัย ในก็อาตมาภาพก็กำลัง พูดอยู่ในเรื่องของการ ทำวงกรวดน้ำเช่นเดียวกัน ในประการที่5ก็คือการกรวดน้ำถามว่ากรวดน้ำตอนไหน บางคนสงสัย อยากจะถามให้มันชัดเจน การกรวดน้ำ ควรกรวดน้ำ ทันทีในขณะที่พระท่านอนุโมทนา แต่ถ้า ไม่สะดวกจะทำตอนหลังก็ได้ แต่ถ้าอยากให้ดีก็คือทำในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นก็ยิ่งเป็นการดี นะ ด้วยเหตุ2ประการถามว่าทำไมต้องทำตอนนั้น หนึ่งก็บอกว่า ถ้าหากญาติโยมหรือว่าญาติธรรมของเรา ตายไปแล้วมาเกิดเป็นเปรตหรือเป็นอสุรกายต่างๆถ้าเขามารอรับส่วนบุญส่วนกุศลท่านก็สามารถรับได้ตอนนั้นทันที ในประการที่2ก็คือว่า เป็นการรอรับ ไปกรวดน้ำที่บ้านภายหลังก็ได้ บางทีบางครั้ง ถามว่าเรากรวดน้ำไปกรวดน้ำที่บ้านได้ไหม ถามว่าได้เช่นเดียวกันนะญาติโยมแต่ว่า บางทีบางครั้งเราอาจจะลืมเลยก็ได้พอไปถึงบ้านก็เห็นลูกหลานมาพบปะพูดคุยญาติพี่น้องมาพบปะพูดคุยอ้าวกลับกลายเป็นว่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ ฉะนั้นเขาจึงบอกว่า เวลาท่านพระสงฆ์อนุโมทนา เขาจึงต้องให้กรวดน้ำในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นเลย ถ้าทำในตอนหลังมันอาจจะลืมก็ได้ นะ ในประการต่อมานั่นก็คือควรรดน้ำตอนไหนหรือว่ารินน้ำตอนไหน ก็คือตอนที่ท่านพระท่านเริ่มที่จะสวดว่า ยะถาวาริวหา ท่าน เหมือนดังที่เราเข้าใจเขาพูดเป็น คำสุภาษิตที่ว่า ยะถาให้ผีสัพผีให้คน ยะถาให้ผีนั่นก็หมายความว่าก็คือเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ตาย นะสัพพีให้คนก็คือคนที่กรวดน้ำนั่นแหละคนเป็น นะเป็นการให้พร ก็คือได้ทั้งสองคนได้ทั้งสองข้างนั่นก็คือคนที่ตายไปด้วย เราคนที่ทำเราก็ได้ด้วย เนี่ยเขาจึงบอกว่ายะถาให้ผีสัพพีให้คน นะก็คือบอกว่ายะถาวาริวหาพอท่านพระท่านสวดในบทตรงนี้เราก็เริ่มที่จะกรวด พอท่านลงท้ายด้วยมณิโชติรโสยถา เราก็หยุดกรวด แล้วท่านก็จะขึ้นว่าสัพพีติโย ท่านก็พนมมือ รับพรจากพระสงฆ์ท่าน นี่ก็คือ การทำการกรวดน้ำที่ถูกต้อง ที่ถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยในหลักทางพระพุทธศาสนา ท่านถึงสอนหลัก เอาไว้ นะ สอนหลักในการที่จะ ทำให้มันถูกต้อง ดีกว่าเราทำ เป็น เคยชิน แต่ว่ามันไม่ถูกต้อง นั้นในหลักทางพุทธศาสนาท่านก็ได้ชี้แจงเอาไว้ ชี้หลักการ ชี้หลักทำให้เราดำเนินชีวิต ให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน นั้นบางคน บางท่านอาจจะยังสงสัย เมื่อเราทำบุญไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็อยากจะได้บุญทั้งนั้นแหละญาติโยมเหมือนกับเราที่เราพูดว่า ยาทิสังลปเตปีชังตาทิสังลปเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง ก็คือบุคคลหว่านพืชเช่นใดก็ย่อมได้ผลเช่นนั้น ทำดีได้ดีก็ย่อมที่จะได้ดีทำชั่วก็ย่อมที่จะได้ชั่ว นั้นทุกคน เมื่อหว่านพืชก็ย่อมที่จะได้ผล หว่านมะละกอก็ย่อมที่จะได้อยากที่จะกินมะละกอ เป็นผลตอบแทน เมื่อญาติโยมทำบุญ เนี่ยเมื่อญาติโยมทำบุญก็อยากที่จะได้บุญในการตอบกลับ นั่นก็คือความสุขกายสบายใจ อาตมาภาพก็อยากที่จะยก อุทาหรณ์สอนสุภาษิตไว้ว่า คือในสมัยพุทธกาล นะก็มีนายติณบาลนะญาติโยม นายติณบาลเนี่ยเป็นคนยากจน นะเป็นคนยากจนมีอาชีพ ในการเป็นลูกจ้าง นะเป็นอาชีพในการเป็นลูกจ้างทำสวน หญ้าให้กับเศรษฐี ทำหน้าที่ตัดหญ้าที่บริเวณบ้านอยู่เป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่งในญาติโยม นายติณบาลคนนี้เขาก็คิดว่า เราเนี่ย เป็นคนจน เพราะไม่เคยทำบุญไว้ในชาติปางก่อน เกิดมาชาตินี้เนี่ย จึงเป็นคนรับใช้ ไร้ญาติขาดมิตร ไม่มีสมบัติ อะไรติดตัวแม้แต่น้อย เมื่อเขาคิดอย่างนี้ แล้วเนี่ยเขาจึง แบ่งอาหาร ที่ได้รับจากการได้ จากนายจ้าง ในแต่ละเดือนออกเป็นสองส่วนญาติโยม แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเอาไว้ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่ เดินมาบิณฑบาต อีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้ เก็บไว้บริโภค ด้วยตนเอง อยู่ต่อมา ญาติโยม พอถึงเทศกาลงานออกพรรษา เทศกาลงานออกพรรษา เหล่าชนผู้มีศรัทธาต่างก็พากันทำบุญทอดกฐินเหมือนดังที่เราทราบกันก็คือเมื่อออกพรรษาแล้ว ภายใน1 เดือนก็ต้องมีการทอดกฐิน มีการทอดกฐินถ้าเลยจาก1 เดือนไปแล้วก็ถือว่าไม่เป็นกฐินแล้ว เป็นผ้าป่าแทน นั้นบุญกฐินจึงจำกัดด้วยเวลา จึงจำกัดด้วยเวลา ภายใน1 เดือน นั้นเราผู้ มีศรัทธาก็ต่างพากันทำบุญทอดกฐิน เป็นการใหญ่ แม้แต่เศรษฐีผู้เป็นนายของตนเองเขาก็เตรียมการทอดกฐินเช่นเดียวกัน จึงได้ประกาศให้ สาธารณชน ทราบทั่วไปว่า เมื่อนายติณบาลเนี่ยนายติณบาลที่ได้ยิน ข่าวการ ประกาศ ก็เกิดความเลื่อมใสในญาติโยม เกิดความเลื่อมใสทันที คิดในใจว่า กฐินเนี่ย เป็นกฐินที่บริสุทธิ์เป็นกฐินที่ประเสริฐ จึงอยากจะเข้าไปพูดคุยกับ ผู้เป็นนายจ้างนั่นก็คือเศรษฐีผู้เป็นนายว่า อยากจะไปร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วย แต่ตัวเองเนี่ย ไม่มีเงินติดตัวเลยเนี่ยญาติโยม ไม่มีเงินติดตัวเลย จึงคิด อยู่นานเช่นเดียวกันในที่สุดเขาก็ เปลืองผ้าตนเองเนี่ยญาติโยมหรือ ถอดผ้าตัวเองที่ตนเองนุ่งอยู่เนี่ยออกแล้วก็นำเอามาทำความสะอาด แล้วก็พับไว้อย่างดี ส่วนตนเองก็นำเอาใบไม้เนี่ยญาติโยม นำเอาใบไม้มาเย็บ นุ่งเป็นผ้าแทน แล้วก็นำผ้าที่ ที่ได้เนี่ยที่ผ้าที่พับเอาไว้เนี่ยไปเร่ขาย ตามตลาด หมู่ชนเห็นเข้า แล้วก็ต่างก็ตกใจนะญาติโยมก็ว่าเห็นนายติณบาล แทนที่จะใส่เสื้อผ้าอาภรณ์นุ่งห่มเรียบร้อย ต่างจากคนอื่นนะญาติโยมก็คือ เอาใบไม้มาเย็บ ทุกคนต่างก็พากันตกใจ พากันหัวเราะต่างๆนานา นายติณบาลจึง ชูสองมือขึ้นแล้วก็กล่าวว่า พวกท่านทั้งหลาย จงหยุดก่อน อย่าหัวเราะ ข้าเลย ข้าเนี่ย มันยากจน ไม่มีผ้าที่จะนุ่ง จะขอนุ่งใบไม้แต่ในชาตินี้เท่านั้น นะจะขอนุ่งใบไม้แต่ในชาตินี้ ชาติหน้าเราจะนุ่งผ้าอันเป็นทิพย์ เขาก็ได้ขายผ้าได้มา5 มาสก ในสมัยพุทธกาลนั้นก็เรียกว่าเป็นมาสก5 มาสกก็เท่ากับ1 บาทในปัจจุบันนี้นะญาติโยม1 บาทในปัจจุบันนี้ถ้าในปัจจุบันนี้ญาติโยม บอกว่า1 บาท จะมีค่าอะไร นะแต่แท้จริงแล้วคือ5 มาสกก็คือเท่ากับ1 บาทของ ไทยในปัจจุบัน แล้วก็นำเงินเหล่านั้นนะญาติโยม นำเงินเหล่านั้นนำมาร่วมอนุโมทนากฐิน กับ นายเศรษฐีผู้เป็นนาย ในขณะนั้น ได้เกิด การโกลาหลทั่วไปในหมู่ชน เรื่องนี้ก็ไปถึงเทวดาชั้น ชกมาวจรสวรรค์ พระราชาผู้ได้ยินเสียงสาธุ นะได้ยินเสียงสาธุของเทวดา ก็คิดว่าบุคคลใดที่ได้ทำบุญใหญ่ในครั้งนี้ นะจึงได้ตรัส สั่งอำมาตย์ให้ไปสืบค้น บุคคลผู้นั้น เวลาต่อมาก็อำมาตย์ก็ได้นำตัวนายติณบาลเข้าไปเฝ้าพระราชา พระราชาจึงมอบทรัพย์สมบัติแก่นายติณบาลในฐานะที่ผู้กระทำความดี แต่นายติณบาลก็มีฐานะร่ำรวย ไม่มีใคร คาดที่จะคิดว่าในบั้นปลายของชีวิตของเขา ได้รับเป็นตำแหน่ง เศรษฐีอยู่สิ้นอายุสงไขย เนี่ยเขาก็ได้ถึงแก่กรรมก็ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นดาวดึงส์ ในช่วงสวรรค์นะญาติโยม แล้วก็ได้เสวยสมบัติ นะได้เสวยสมบัติอยู่ในวิมาน แก้วอันประเสริฐ แล้วก็มีนางอาภัสสรเป็นบริวารนะที่เราถ้าบุคคลใดที่เคยเรียน พุทธประวัติ หรือประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้า บุคคลใดที่เกิดไปเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมอะไรก็ตามก็จะมีบริวาร นะจะมีบริวาร ในการทำบุญครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเพราะความเลื่อมใสแท้ๆในญาติโยม ก็เรียกว่า ถึงแม้ว่า ทำบุญจะน้อยแต่ได้มาก ทำบุญน้อยแต่ได้มาก ญาติโยมอาจจะมองคิดว่า5 มาสกในสมัยพุทธกาลเท่ากับ1 บาทบางคนจะไม่กล้าไปร่วมหรอกแค่1 บาท ใครจะ กล้าไปร่วมงานบุญงานกฐิน เขามีแต่หลักแสนหลักหมื่นหลักล้าน เราแค่บาทเดียวจะกล้าไปร่วมกันทำไมหรือยังไงอย่างนี้เป็นต้น นั่นก็คือเรียกว่า ดูนายติณบาลเป็นหลักนายญาติโยมว่าเวลาเราทำบุญ ไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน นะไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินแต่วัดกันที่ใจ ว่าเราเลื่อมใสแค่ไหน นะ ไม่ใช่ว่า มีเงินมากแล้วก็จะได้บุญมากตามกำลังนั้น มันอยู่ที่จิตใจของเราต่างหากนะญาติโยม บางทีบางคนบางท่านทำบุญเพื่อที่จะเอาหน้าก็มี นะเสียหายไม่ว่าเอาหน้าไว้ก่อน นั้นบางครั้งก็คือถามว่าได้หน้าไหมมันก็ได้ แต่ว่าบุญกุศลมันอาจไม่ได้ตาม นั้น บุญกุศลมันเกิดจากจิตใจต่างหาก บางทีได้หน้าในตอนนั้นแต่มาเสียดายในภายหลังก็มีก็คือเสียดาย อย่างนี้ก็มีนะญาติโยม นั่นเนี่ย เรื่องบุญเรื่องกุศลเป็นเรื่องของจิตใจ นะเป็นเรื่องของจิตใจคนไหนที่ศรัทธา มากก็ทำบุญมากศรัทธาน้อยก็ทำบุญน้อยเขาจึงบอกว่าเวลาเราทำบุญ ทำตามศรัทธาหรือทำตามกำลังศรัทธาของตนเอง ไม่ได้หมายความว่าทำบุญตามกำลังเพื่อน เห็นเพื่อนเขาทำ100เราก็อยากจะทำ100เห็นเพื่อนเขาทำ500ก็อยากจะทำ500เห็นเขาทำ1,000ก็อยากจะทำ1,000แต่เราต้องดูสถานะดูกำลังของตนเองด้วย ว่าเราพอไหวที่จะ ตามกำลังเพื่อนหรือเปล่า ถ้าไหวก็เราก็ทำบุญ ถ้าไม่ไหวเราก็ทำตามกำลังของตนเองนี่ก็เรียกว่าฉลาดในการทำบุญ ไม่ได้ทำบุญตามกำลังเพื่อน นั้นศรัทธาก็ถือว่า ต้องออกมาจากจิตใจของเรา นะต้องออกมาจากจิตใจ มันเกิดจากภายในเวลาเราทำบุญ แล้วเรามีความสุขกาย สบายใจทำแล้วสบายอกสบายใจนี่ก็บุญเกิดขึ้นแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะไม่เห็นเป็นตัวตนเห็นเป็นรูปร่าง ก็ตาม มันวัดกันที่จิตใจของเราต่างหาก เหมือนกับเราทำดี บางคนปิดทองหลังพระ ดังที่เราพูดกันว่าปิดทองหลังพระ ปิดทองหลังพระในที่นี้เราควรที่จะเข้าใจว่าการปิดทองหลังพระก็คือการทำความดีนั่นแหละ ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะไม่เห็น ทองก็คือยังเป็นทองอยู่วันยังค่ำนะญาติโยม มันไปปิดที่ไหนมันก็มีคุณค่าที่นั่น การทำความดีก็เช่นเดียวกัน ทำความดีแม้คนอื่นไม่เห็น มันก็ยังเป็นความดีอยู่วันยังค่ำ เขาจึงบอกว่าปิดทองหลังพระ นะ บางคนก็เห็นบอกว่าปิดทองแต่หน้าพระอย่างเดียวพระหน้าพระจนจะเต็มหมดแล้วแต่ข้างหลังพระไม่เห็นมีใครไปติด แล้วบุญจะได้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น ก็เลยพากันติดแต่ เศียรพระหน้าพระข้างหน้า ข้างหลังไม่เคยมีใครไปติดอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็คือพูดให้ญาติโยมได้ เข้าอกเข้าใจ ในเรื่องของการทำบุญ ในเรื่องของการกรวดน้ำ ในประการต่อมา อาตมาภาพก็ได้ยก อุทาหรณ์สอนใจให้ญาติโยมเรื่องของการทำบุญแล้วว่าการกรวดน้ำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ